เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ มีตำบักถั่วครับ ให้เบิ่งตำบักถั่วนี่ แล้วก็ปลาเข็งแม่ไข่นะครับ พี่น้องครับ หรือว่าปลาหมอ นะ ผมสิเลือกเอาตัวไข่ๆ เลยนะครับ พี่น้องครับ ตัวแรกเลย ไข่หรือบ่ไข่ผมก็บ่ฮู้ล่ะ แต่ว่ามันอุ้งปุ่งอยู่ในท้องมัน คำว่าอุ้งปุ่งนี่หมายความว่าท้องมันตุงๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละ ตัวนี้แหละครับ นี่ ตัวนี้แหละ มาแกะดูกันเลย นี่ พี่น้องครับ ปลาเข็งแม่ไข่ ให้ดูใกล้ๆ ไข่นะครับ พี่น้องครับ นี่ไข่ โอ้ นี่ไข่ เอาละ มื้อนี้ผมก็มีข้าวเหนียว แล้วก็มีตำบักถั่วนะครับ พี่น้องครับ เอามาเบิ่งใกล้ๆ ครับ เนื้อมันสิ เนื้อปลาหมอนี่สิแบบ โอ้โห น่ากินมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยตำถั่วที่ไม่เผ็ดมาก เอาเนื้อปลาหมอมาแบบนี้ เอามากินกับส้มตำพี่น้อง โอ้ เข้ากันดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไข่ปลาหมอ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย อ่ะ นี่ครับ ไข่ปลาหมอ โอ้โห สุดยอดมาก แต่ว่ากินหลายบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเกาต์สิกำเริบ สุดยอด มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับ แซ่บครับพี่น้องครับ ตำบักถั่ว ฝีมือเจ้าของครับ ตำมากินเองเลยครับวันนี้ อ่ะ สรุปว่าแซ่บมากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัวกินแบบจริงๆ จังๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละทั้งสองไม้เลย เอาให้แบบ เอาแบบกินแบบอร่อยอร่อยเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ